มิตานี่
มิตารู้ข่าวแล้ว มิตาดีใจนะที่หินมาดูแล SV เพราะนั่นแปลว่าหินกับคุณวีรพงศ์ปรับความเข้าใจกันได้แล้ว มิตาในฐานะเพื่อนเก่าของหิน ก็ขอยินดีด้วยจากใจจริง มิตาขอให้หินมีความสุขมากๆและได้ลงเอยกับคุณจ๋าสักที มิตารอการ์ดอยู่นะ
หินก็อยากจะแต่งนะมิตา แต่คุณจ๋านี่นะสิ เย็นนี้ชวนคุณจ๋าไปกินข้าวดีกว่า
ว่าไงคะพี่หิน
วันนี้เราไปดินเนอร์กันไหมครับคุณจ๋า
เออ คือจ๋าไม่รู้ว่าจะเสร็จงานกี่โมงอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่รอได้ คุณจ๋าอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมบอกพี่ไว้ก่อนได้เลยนะ
งั้นพี่หินเลือกเลยค่ะจ๋ากินได้หมดทุกอย่าง
ถ้าอย่างนั้นพี่จองร้านเลยนะครับ
โอเคค่ะ
ครับแล้วเจอกันครับ โทรไปจะไปกวนเขาหรือเปล่าวะ
ฮัลโหลค่ะพี่หิน จ๋าลืมไปเลยพอดีเคลียร์งานอยู่นะคะ
ไม่เป็นไรครับ พี่เข้าใจ
ขอโทษนะคะพี่หินพี่หินต้องรอจ๋านานแน่เลย
ไม่นานเลยครับ
งั้นก็ค่อยโล่งใจหน่อย ไว้วันหลังเราค่อยไปกินด้วยกันนะคะ
ได้ครับ
เอองั้น จ๋าขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ที่ใครเขามองว่าร้ายที่ใครเขามองว่าแรงมันก็เป็นแค่ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ